ตัวสีขาวนี่ ไม่เท่าไหร่นะครับ ราคาจะถูกกว่าตัวสีแดง เดี๋ยวมาดู ตัวสีขาวก็จะ ฝาขาวอ่ะ ลักษณะการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็การเสียเขาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูตัว ฝาแดงนะครับ ฝาแดงก็จะมีสี่เส้นเหมือนกันนะครับ สี่สาย แต่ว่าของเขาอ่ะ ขั้ว มันจะมีแจ็คเสียบเลยนะครับ ไม่ต้องมาจ้ำ <laughs> ไม่ต้องมาจ้ำใต้ ตรง ไอเนี้ย <coughs> ตรงเดน ตรงขั้วเดนนะครับ ก็จะเป็นสีสายเหมือนกัน ก็ลักษณะของ การหมุนก็เหมือนกัน แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง ตัวฝาแดงเนี่ยปัญหาจะเจอบ่อย ถ้า เราซ่อมกันเองนะ ตัวนี้จะหัก ตัวนี้จะหักนะครับ คือเวลา เครื่องเสียน้ำไม่ติดถังใช่ไหมเราก็จะชอบมาหมุนตัวนี้เนาะ พอหมุนอ่ะ ตัวเนี้ยมันมักจะหัก หรือไม่เรามาดันเงี้ย แล้วมันก็หัก ก็เบื้องต้นก็ให้เรา หมุนเบาๆนะครับ ค่อนข้างตึงนะ ผมไม่อยากหมุนเลย เนี่ย หมุนเบาๆพอถึงตรงนี้นะ ให้เราดันตัวเนี้ยครับ เอา เพื่อปล่อยน้ำทิ้งนะครับ อย่าดันตรงนี้นะครับ หัก ตัวเนี้ยหักประจำเลย ตอนผมทำงานเครื่องซักผ้าใหม่ๆ ก็หักเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ มีคลิปของผมอยู่ว่าวิธีซ่อมตัวเนี้ย ถ้าตัวนี้หัก ทำยังไงนะครับ โอเค มาดูการทำงานของเขานะครับ ผมดูเซ็นเซอร์ก่อนนะ ขาสี อะไรวะเนี่ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงินน่าจะเป็น คอมมอนนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วผม ลองให้ดูรอบหนึ่งก่อน เดี๋ยวอธิบาย สีน้ำเงิน สีส้ม จัดไป คือที่ผมจิ้มไปเลยอย่างเงี้ย คือผมจะต่อผิดต่อถูกมันก็ไม่เสียนะครับ เพราะว่าผมมีตัว เนี่ยตัวปลั๊กสำหรับซ่อมอยู่ คือผมจะต่อช็อตต่อยังไงมันก็ไม่ระเบิดไม่ตัดนะครับ ก็ไปหาดูคลิปเก่าๆดูนะครับว่าการทำปลั๊กสำหรับ งานซ่อมนะครับทำยังไง แต่ว่ายังสามารถดูดได้นะ ดูดเราเนี่ย ไฟดูดได้ แต่ว่าไม่สามารถช็อตระเบิดอะไรได้นะครับ อุปกรณ์ไม่เสียนะครับ เหมือนต่อไม่ถูก สีน้ำเงิน ก็ใช่สีน้ำเงิน สีนี้ สังเกตที่หลอดไฟนะครับ สังเกตที่หลอดไฟนะครับ ตอนนี้จะสว่าง2หลอด โอเคไม่เห็นเลย ตัวนี้สังเกตที่ตอนปั่นนะครับ ปั่นแห้ง ตัวนี้สังเกตตอนที่ตอนซักนะครับ ตอนซักตัวนี้มันจะอยู่ในตำแหน่งนี้ ตอนปั่นแห้งมันจะอยู่ในตำแหน่งนี้ ไอตัว ร่องเนี้ย ตัวนี้นะครับ โอเค คืออย่างนี้ เวลา โอ้ยเปิดไปก่อนนะ ในขณะที่ มันไม่อยู่ในตำแหน่งซัก หรือว่าไม่อยู่ในตำแหน่ง ปั่นแห้ง ตัว ขั้ว ของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ทั้งสองตัวมันจะมีไฟออกมา หรือพูดง่ายๆคือมันช็อตกัน และตัวสายสี สายนะครับ สายมาตรฐานเลย สาย สีอะไรนะ สายสี ส้ม ส้มป่ะ สายสีส้มนะครับ จะเป็นสาย common นะครับ ต่อมอเตอร์ด้วย แล้วก็ต่อไปที่ กึ่งขา common ของ สวิตช์เซนเซอร์ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสายสี ม่วง สายสีม่วงนะครับ แล้วก็สายสีมองเห็นป่ะ สีน้ำตาลนะครับ เป็นสาย สวิตช์ สายเซนเซอร์สวิตช์นะครับ แล้วก็สายมอเตอร์สีน้ำเงิน กับสีส้ม common เนี่ย ฟังเข้าใจหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ย้อนฟังอีกทีหนึ่งก็ได้ อีกทีหนึ่งก็ได้ สาย นี้ก่อนก็ได้ สายมอเตอร์จะเป็นสายสีส้มกับสายสีน้ำเงิน แล้วก็สาย เซนเซอร์สวิตช์ จะเป็นสายสีม่วง กับสายสีน้ำตาล โอเค แล้วก็ common ของเซนเซอร์สวิตช์จะเป็นสายสี ส้ม คือในขณะที่ ตัว drain ไม่อยู่ในตำแหน่งของ ซัก หรือในตำแหน่งของปั่นแห้ง ตัว limit switch จะ สัมผัส กับ common ขา common นะครับ ของมอเตอร์ ก็คือตัวเนี้ยจะทำให้ มีไฟออกมาหรือว่าหน้าสัมผัสเนี่ยสัมผัสกัน ในการตรวจสอบเซ็นเซอร์นะครับ และในขณะที่ มัน อยู่ในตำแหน่งของซัก เซ็นเซอร์ของ คืออะไร สายสวิตช์ หน้าสัมผัสของสวิตช์อ่ะของ ขั้วซักอ่ะ มันจะง้างออกเนี่ยทำให้เซ็นเซอร์ไม่ติดกันอ่ะเนี่ยดู มันจะดับนะใช่ไหม แล้วก็ในขณะที่มันอยู่ใน ล็อกของปั่นแห้งคือโหมดปั่นแห้ง ตัวหน้าสัมผัสสวิตช์ของ หน้าสัมผัสสวิตช์ของตัว โหมดปั่นแห้งมันจะดับไป หรือคือมันง้างออกอะครับ สายเส้นไหน สายเส้นไหนใช่ไหม สีม่วงนะครับสายสีม่วงเป็นหน้าสัมผัสของ ปั่นแห้ง โอเค ไปดูนะสีม่วงทางซ้ายมือนะครับ สีม่วงทางซ้ายมือ ปั่นแห้ง ดับ สายสีม่วงเป็นของปั่นแห้งนะครับแล้วก็สายสี น้ำตาล ฝั่งนี้นะครับเป็นของซัก มาดูการ เสียบตรงนี้ก่อน มาดูการ ตรวจซ่อม ลักษณะเสียที่เจอบ่อย ตัวมอเตอร์ไม่หมุน มอเตอร์ขาดนะครับน้ำเข้าน้ำรั่วส่วนใหญ่น้ำมันจะรั่วตรงเนี้ย รั่วแกนตรงนี้แหละ มันก็รั่วตรงขอบลูกยางเนี่ยครับ ลูกยางเนี่ย ลูกยางมันเสื่อมแล้วมันก็รั่วมาฝั่งนี้เข้ามอเตอร์ ทำให้ตัวมอเตอร์มันช็อตหรือว่ามันติดสนิมขึ้นนะครับมอเตอร์เสียไม่หมุน แล้วก็ ตัวไม่ปล่อยน้ำทิ้งแต่ว่าการทำงานของเครื่องยังปกติยังได้อยู่คือตัวเนี้ยมันหมุนได้แต่ว่ามันไม่ปล่อยน้ำทิ้งเนี่ยเดือยตัวเนี้ยหัก เจอค่อนข้างบ่อยอยู่ครับเดือยเนี่ยหักก็ทำการตรวจซ่อมนะครับตามคลิป เก่าของผมนะครับซ่อมได้ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับตัวนี้ราคา หลักพันนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เสียน้อยมากผมยังไม่เคยเจอเสียนะครับแต่ว่า มันจะเป็นการเสียต่อเนื่องจากตัว ตัวมอเตอร์นะ คือตัวมอเตอร์มันขึ้นสนิมจนมันหมุนไม่ได้นะครับ บางทีตัวมอเตอร์มันยังไม่ขาด คือเราเอามอเตอร์มาซ่อม พอมอเตอร์ซ่อมใช่ไหมทำความสะอาด มันหมุนได้ แต่ว่าตัวสวิตช์อ่ะ มันก็มีสนิมเหมือนกัน มันก็ขึ้นสนิมเหมือนกัน ก็ต้องทำการทำความสะอาดตัวสวิตช์ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันก็ใช้ไม่ได้เนี่ย ลักษณะการทำงานมันต้องตามนี้เลย มันเช็คค่อนข้างเยอะกว่าตัวรุ่นอื่นนะครับ ตัวเนี้ย ปึ๊บ มีอะไรอีก มาดู เดี๋ยวนะ ถอดง่ายป่ะ เอาเป็นว่าไม่ถอดเนาะ ถ้าเราถอดตัวนี้เปลี่ยนอะ แล้วตัวนี้มันจะออกมาด้วยใช่ไหม ตัวก้านอะ คือผมจะบอกว่าไอ้ตัว ก้านตัวเนี้ย มันจะมีด้านบนด้านล่างด้วยนะครับ คือใส่ กลับข้างไม่ได้นะ ตัวเนี้ย ใส่ไม่ลงนะครับ คือใส่ลงบางทีติดแน่นมาก มอเตอร์หมุนไม่ไหว รูดหักตัวนี้อีก ตัวเนี้ย แกนลูกยางตัวเนี้ย ห้ามใส่กลับข้างครับ มันมีบนกับล่างนะครับ ตัวเนี้ย ใส่กลับข้างไม่ได้ คือตัวสีขาวมันยังดูออกใช่ไหม มันมีร่องมีอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตรงเนี้ย ตัวฝาขาวเนี่ย มันจะมีร่อง ตรงนี้อยู่ มันใส่กลับข้างไม่ได้เนาะ แต่ว่า ไอ้ตัวฝาแดงเนี่ย ดูนะ ตรงเนี้ย เท่ากันหมดนะครับ บางทีนะครับ <laughs> เจอบ่อย เจอลูกค้าทำบ่อย เพื่อนช่างทำบ่อยนะครับ ก็อาจจะไม่ช่างจำเป็นนะ ก็เนี่ยใส่กลับข้างนะครับ คือมันจะยัดลงแหละ แต่ว่ามันจะตึงมาก ตัวมอเตอร์เนี่ยหมุนไม่ไหวเลยนะ คือไม่ พอเรามาลองหมุนดูเนี่ย มันตึงมาก ไอ้นี่หักอีก กลายเป็น2งานเลยทีเนี้ย ใส่กลับข้างไม่ได้นะครับ ต้องดูดีๆ ตรงนี้มันจะมี ด้านในอ่ะ มันจะมีร่องให้ดูอยู่ คือ เราลองใส่ดูก่อนก็ได้นะครับ ค่อยใส่ตัว ไอตัวคลุมตรงเนี้ยใส่แค่ตัวแกนกับตัวลูกยางดูก่อนก็ได้ มันจะร่องมันจะนิดเดียวมันต่างกันนิดเดียวมันจะมีร่องตรงกลาง ตัวเก่าผมไม่แน่ใจว่ามันเก็บไว้ไหนแล้วผมไม่อยากถอดตัวเนี้ย พอถอดไม่ดีนะตัวเนี้ยระวังนะถอดไม่ดีปุ๊บแตกน้ำรั่วอีกนะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะ คือตั้งใจจะซื้อมาเปลี่ยนอะไรเงี้ย คือเวลาแกะเปลี่ยนใช่ไหม โดยส่วนใหญ่ถ้าเราถอดดีๆเราเก็บตัวนี้ไว้ ไอ้ตัวเนี้ยเราจะไม่เปลี่ยนเราจะเปลี่ยนแค่ชุดนี้ ไอ้ตัวเนี้ยเราเก็บไว้เพราะอะไร เพราะไอ้ตัววาล์ว เนี่ย คืออะไร ท่อน้ำล้นเนี่ยมันจะติดกาวค่อนข้างแน่นมากเลยนะถอดค่อนข้างยากนะครับก็ถอดแล้วก็ต้องติดคืนให้มันดี ไม่งั้นน้ำมันก็จะรั่ว ส่วนใหญ่เขาก็จะหมุนตัวนี้ออก แล้วก็เปลี่ยนแค่ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ก็เก็บไว้เหมือนเดิม เว้นแต่ว่าไอ้ตัวตรงเนี้ย เวลาถอดมาแล้วมันแตก มันมีรอยแตกรอยง้างแล้วน้ำมันจะรั่วออกมานะครับก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดอย่างเงี้ยก็ต้องมา ทำตัว วาล์วน้ำล้นตรงนี้ให้ดีนะครับ โอเค นี่ปิดฝานะครับตัวนี้ผมถอดมา เป็นของใหม่นะครับตัวที่เทสให้ดูเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ปิดฝาไปนะครับ อันนี้ผมทำมา สำหรับเทสให้ดูนะ โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิปใหม่ๆ เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ